นะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ <coughs> นะครับ คุณณัฐมนต์ สวัสดีครับนะ ฮะ เงือบบอกว่าหวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบก็หวานเจี๊ยบครับพี่น้อง FC ไปหวานในคุกเลยนะ หวานน้ำผลไม้หรือยังไง <laughs> นะครับ สิ่งที่สำคัญนะ ผมจะพูดได้เลยนะ มันจะมีคนเบิกความเท็จทีนี้ มันจะมีคนเบิกความเท็จ เจ้าของเดิม ไปฟังคำพูดของทนายคนหนึ่งนะ สิ่งที่อะไรครับ จะพาตัวเองเข้าคุก ตอนนี้นะ แล้วก็จะมีนะครับ สองสามคนนี้เข้าคุกอีกด้วยทีนี้ ถ้ามีการซักกัน ถ้าเจ้าของเดิมพูดไม่ตรงตามความจริง จะมีคนอะไรเบิกความเท็จ ให้การเท็จ มันมีคุกนะ มันมีคุกนะ แล้วก็คลิปหลักฐานมันมีทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ามีการซื้อขายกันจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่นะ อีห่านี่แหละครับ พี่น้อง FC มันจะไปทำการเกษตร มึงบอกว่ามึงไปช่วยเขา อีนั่นเป็นแม่มึงได้ยังไง มึงจะไปช่วยเขา มันย้อนแย้งกันครับพี่น้อง FC นะครับ นี่นะครับที่ว่าอะไร มันจะมีคนอะไร ให้การเท็จ มึงไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน แม่มึงก็ไม่ใช่ หนังหน้าอย่างมึงนี่นะ มึงจะไปช่วยเขา ถ้าไม่มีผลประโยชน์ คลิปหลักฐานว่ามีการซื้อขายมันก็มี มันชัดเจน มึงอยากพูดอะไรก็พูดไป เขาไม่ได้โง่เชื่อมึงหรอก เขาไม่ใช่เด็กน้อยอมมือ ศาลยิ่งเก่งกว่ามึงนะ มึงก็ฟังมันไป มันจะพามึงเข้าคุกเร็วๆ บอกว่าลูกนิมิตน่ะนะ หาเงินไว้จ่ายมัน ติดเร็ว ติดคุกก็ยามึงเร็ว กดแต่เงินอย่างเดียวเนาะ นั่นไงครับพี่น้อง FC ตอนนี้นะ เห็นไหมล่ะ <coughs> มึงก็ยังจ้างอีสางเขียว ไปดายหญ้าไปทำนั่นทำนี่ให้ มึงบอกว่าไปช่วยอะไร เจ้าของเดิมไปร่วมหุ้นกันส้นตีน อันนี้แหละครับพี่น้อง FC เพื่อจะตบตาเขา เพื่อจะโกหกศาลไงครับตอนนี้ เพื่อจะโกหกอัยการจริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่นะครับเนาะ มันเป็นแบบนี้ไงครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง FC นะ <laughs> บันเทิงแน่นอนครับ กูบอกเลยนะ <laughs> รอดยาก <laughs> รอดยาก อีเจ้าของเดิมก็วอนนอนคุก แต่ไปเชื่อบักหัวลูกนิมิตครับตอนนี้ พากัน พี่ประนอมสวัสดีครับ พากันอะไรครับ จะพากันอะไร จะพากัน <coughs> อะไรครับ เบิกความเท็จตอนนี้ จะพากันเบิกความเท็จ จะพากันโกหกศาลครับตอนนี้นะ คลิปวิดีโอเขาทำไว้หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะ มึงไม่ได้มาบักหัวลูกนิมิต วันที่เจ้าหน้าที่เขาสอบ เขาสืบ เขาสอบเจ้าของที่ดินน่ะนะ คิดว่าศาลท่านโง่เหรอ ฮะ มึงจะมาอ้างอะไรนะ กฎระเบียบกับกฎหมายนี่นะ ถ้าไม่ผิดเขาจะแจ้งความกล่าวโทษลูกมึงเหรออีสัตว์ ไม่รู้ใครโง่กันแน่เนาะ อีรังสีวิทยาใหญ่ ทำเป็นผู้รู้กฎหมาย เก่งกฎหมาย โอ้ย ไปถ่ายรูปกับอะไร หัวหน้าอันทีมทำลายประชาชน โอ้ย อีห่ามึงนะ ถ้าไม่ผิดเขาจะจับคอมึงเข้าคุกเหรอ ทนายสุดหล่อผู้รู้กฎหมายมึงนั่นน่ะ เป็นยังไงล่ะทีนี้เข้าคุกเป็นยังไง อย่าไปผูกคอตายนะ อย่าไปคิดสั้นนะ มันจะตายก็รีบตาย อากาศมันร้อนอยู่ไม่ได้หรอก ขอบายบายนะยานนะ <laughs> ไปก่อนนะ ขอตายก่อนนะ <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง FC นะ ก็รอดูครับพี่น้อง FC นะ นี่นะครับ อันนี้แหละครับ ตอนนี้ก็อันยานก็ตีนดีดปาก ก็พูดมากไปหน่อยนะครับ รู้กฎหมายอย่างนั้น รู้กฎหมายอย่างนี้นะ รู้ไปรู้มาไปนอนที่คุก <laughs> โอ้ เหมือนกับลูกน้องไส้ นี่นะคะ เราเคยทำงานกับอัยการค่ะ เคยทำงานกับเจ้าหน้าที่มาก่อน เรารู้ค่ะ เราจะสืบยังไงคะ โอ้ย อีห่ามึง อีเก่งไง อีนักกฎหมายไง ส่ำเดียวกับแม่มึงเนาะ อีห่ามึง ส้นตีนกูนี่เนาะ นี่นะคะ การที่ไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์เกิน 2 ปี เขาเรียกว่าบุกรุกค่ะ นะคะ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC <laughs> นะครับ ไปร่วมไปช่วยเขา ไปช่วยเขานี่นะครับ เขาก็ได้สามีต่างหมู่บ้านนะ ก็ไปช่วยเขา เข้าไปทำร่วมกัน ผู้ใดเพิ่นว่าร่วมกันส้นตีนกูนี่ <laughs> อีห่านี่มันสิมีน้ำใจสิไปซอยคนปานนั้นน่ะ โอ้ย แต่แม่นคักเนาะ คนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนใจบุญสุนทาน อีห่ามึงนะ โอ้ย นะครับ เว้าบ่อายปากเจ้าของเลยเนาะ นะ ถ้ามึงพูดไม่จริง ขอให้มึงมีอันเป็นไป ภายใน 3 มื้อ 7 มื้อนี่แหม นะครับ ขอให้มึงเข้าคุก บาปกรรมเวรนะครับ มึงโกหกอะไรก็โกหกไปได้หรอก แต่มึงโกหกใจตัวเองไม่ได้ มึงรอรับกรรมได้เลย มึงอย่าคิดว่ามึงจะรอดแคล้วคลาดตลอดไปนะ ตอนนี้ก็พากันวิ่งแจ้นไปแล้วนี่ พากินวิ่งแจ้นไปแล้ว เหยียบรถ 800,000 ไปแล้วนี่ <laughs> จะประกันตัวทันหรือเปล่าครับพี่น้อง FC <laughs> เห็นไหมตอนนั้นน่ะ ลูกความมันเกือบติดคุกก็เพราะแบบนี้ นี่นะครับเนาะ ศาลเลื่อนแล้ว มาทำไม ศาลเลื่อนแล้ว <laughs> เข้าไปศาลถามหาลูกความตัวเอง เอาไปไหน เพิ่นเอดแลดใบรับรองแพทย์ให้ศาล <laughs> ศาลบอกว่าไม่น่าเชื่อถือ เพราะอะไรครับ ไม่ระบุชัดเจนนะ ว่าสมองได้กระทบกระเทือนหรือเปล่า <laughs> ศาลจะออกหมายจับลูกความเจ้าของบัตร นี่นะครับ เขาจะให้ ผมจะให้เขามาพรุ่งนี้ครับ ครับ ศาลไม่มีเวลากับคุณนะ ศาลงานเยอะ <laughs> ไม่มาก็ออกหมายจับวันนี้ ให้แล้วบัดนี้ <laughs> ให้แล้วบัดนี้พี่น้อง FC โทรแล้วบัดนี้ ศาลให้เวลา 2 ชั่วโมง มาทันไม่ทัน ถ้ามาไม่ได้ไม่มีรถ ศาลมีรถไปรับถึงบ้าน ไม่ได้เสียเงินสักบาท เอาไปคือมาได้ละบัดนี้ ฮะ อย่าไปเชื่อมันนะครับพี่น้อง เชื่อมันติดคุกนะ กูบอกเลย กูเห็นมากับตากูแล้ว <laughs> กูหัวจนว่าจะหัวดัง กูอายศาลบัดนี้ ว่าจะเย้ยเขาอีกนะ <laughs> กูก็อดเอาซะละ หัวก็ค่อยเอา <laughs> นี่ครับ ขอโทษพี่ตั้มซะ ขอโทษพี่โพลี่ซะ กราบตีนเขาซะ <laughs> บัดนี้ โอ้ย บักห่ามึง อย่าให้เขาไลฟ์สดนะ สองผัวเมียนะ อย่าให้เขาไลฟ์สดนะ อยากอายบัดนี้ <laughs> ขี้คุยไว้เยอะไง อายแล้วครับ ทีนี้อายกูแล้วบัดนี้ ไม่กูไลฟ์สดไหม มึงเป็นพ่อกูติ บอกบักแปรได้ บอกบักแปรว่าอย่าให้สองผัวเมียไลฟ์สดนะ ว้าย มาห้ามกันบ่ได้เด้อ ว่าแม่นพ่อกันเด้อวะ <laughs> อายไงครับพี่น้อง FC นะ อายไงครับพี่น้อง FC นะ <laughs> สิเลื่อนหยังครับนี่ พาไปเข้าคุกแล้วนี่ สิเลื่อนได้ยังไงนี่ <laughs> อัยการโทรมาแล้วนี่ จะพาไปเข้าคุกแล้วนี่ <laughs> พากันแล่นรถ 800,000 แล้วนี่ เขาไม่เลื่อนดิ <laughs> จริงหรือเปล่า อีห่านะก็เหยียบรถ 800,000 ครับนะ โอ้ย หมานำทางแตกเบิ้ลออกมาเลยนะ นะครับ <laughs> อย่าทำเป็นเล่นนะ กูบอกมึงนะ โอ้ย คาบลูกคาบดอกมากกับเทื่อนึงเลยได้ครับพี่น้อง FC นะ เกือบพาลูกความติดคุก <laughs> โอ้ย เกือบไปบ่ทัน เกือบไปไม่ทันครับพี่น้อง FC เกือบพาลูกความตัวเองติดคุก <laughs> โอ้ย นะครับพี่น้องนะ โอ้ แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวพี่น้อง